Kimi Raikkonen นักแข่ง F1 ที่เคยเกือบทำให้ทีมของตัวเองล้มละลาย อดีตนักขับของแมคลาเรนและเฟอร์รารี่ Kimi Raikkonen ตัดสินใจที่จะกลับเข้าสู่วงการ F1 หลังจากหยุดไปประมาณ 2 ปี เขาได้เข้าไปคุยกับ Red Bull และวิลเลียม แต่ก็ได้ตัดสินใจเซ็นสัญญา 2 ปีกับ Lotus ไปในที่สุด ซึ่งในสัญญาของเขามีการระบุว่าเขาจะได้ 15 ล้านยูโรต่อปี และหากทำผลงานได้ดี จะได้โบนัสถึง 50,000 ยูโรสำหรับคะแนนแต่ละคะแนนในการแข่งขัน แต่ปรากฏว่าเขาทำได้ 390 แต้ม ภายใน 2 ปี แถมได้ 13 โพเดียม และชนะอีก 2 race ที่อาบูดาบี และออสเตรเลีย โดยสรุปแล้วเขาจะได้เงินจำนวน 19 ล้าน5แสนยูโรเลยทีเดียว
ซึ่งเป็นเงินโบนัสที่เขาจะได้รับ
โลตัสไม่คิดว่าเขาจะสามารถทำได้ ทำให้กลางฤดูกาล
Lotus F1 ทีมไม่มีเงินเหลือเลย
แถมเลิกจ้างคนในทีมอีกด้วย แต่ไรโคเนนเลือกที่จะลืมเรื่องเงิน และหนี้ที่โลตัสติดเขา ถ้าคิมมี่เลือกที่จะฟ้อง ทีมคงล้มละลายเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว